เฮ้ยไม่ใช่กับผม โมเร็วดิโมเร็วดิโมเร็วดิเออมาแล้วเว้ย
มีเหาติดมาด้วย
ปลาอะไรอะพี่
โคตรหล่อ
ปลาอะไรวะพี่
บอกเลยโคตรหล่อปลาเหี้ยอะไรนะ ไอ้พุทธจะดิ
อีคุดเหรอ
เอาเอาเหาออก
โอ้ไม่ต้องไปแล้วเงี้ยกลางอ่าวอ่ะ
กลัวเหา ไอ้วัวมันกลัวเหา
โม่ยกปลาดิ
ไอ้เหี้ยที่กูเหนื่อย
เลย
มันไม่กัดหรอก
รู้ไม่กัดถูก
ปล่อย
เปอร์ใส่
เปิดมี
ลูก ไม่มี ไม่ได้เอามา ไม่เอามาอยู่
ไม่เอามา เออเอามาอยู่ ไม่ได้เอามา
อมมิดแล้วเนี่ยอุ้ยไม่มิดมิด
ไหนดูโตตัวหน่อย
ตัวใหญ่อะ
สามสี่
พอแล้วไปไปพี่กลับบ้านเอาแป๊ะซับอ่ะ เย็ดเค